รายได้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าสู้ค่าที่ไม่ค่อยจะไหวค่ะก็จะมีปัญหาเรื่องครอบครัวก็ตรงที่ว่าเราไม่มีเวลาให้เขาเลยไม่มีเวลาให้ลูกเลยจนลูกถามหาว่าคุณแม่เมื่อไหร่จะกลับบ้านหรืออะไรเงี้ยฮะ สวัสดีค่ะชื่อพัชนาเต็มเจริญค่ะชื่อเล่นชื่อฟ้อนท์ค่ะก็ทำอาชีพขายประกันด้วยแล้วก็ขายน้ำด้วยนะคะเป็นคนชอบขายของค่ะเหมือนเราก็ชอบค้าขายเพราะพ่อแม่ก็ทำงานค้าขายมาก่อนเงี้ยนะคะรายได้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าสู้ค่าที่ไม่ค่อยจะไหวค่ะก็จะมีปัญหาเรื่องครอบครัวก็ตรงที่ว่าเราไม่มีเวลาให้เขาเลยไม่มีเวลาให้ลูกเลยจนลูกถามหาว่าคุณแม่เมื่อไหร่จะกลับบ้านหรืออะไรเงี้ยฮะแต่ก่อนก็คือขายของส่งปูให้เพื่อนจนเพื่อนรู้จักกับแบรนด์Shihadaให้มาลองกินหนึ่งแผงเนี่ยค่ะเราก็เลย ลองกินก็รู้สึกเฮ้ยมันเปลี่ยนขึ้นนะเพราะว่าเราขายของตากแดดอยู่ในตลาดเนี้ยค่ะตอนนั้นความคิดก็เปลี่ยนคือว่าตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปคือมันไม่ได้เป็นสายลุยแล้วคือส่วนใหญ่คนสมัยนี้ก็ไม่ค่อยออกจากบ้านก็จะใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องนึงเราคิดว่าถ้าเกิดเราเข้ามาตรงนี้ก็น่าจะใช้เวลาอยู่กับลูกกับครอบครัวได้มากขึ้นคือจริงๆฟอนก็เป็นคนที่ไม่ใช่ชอบกินอาหารเสริมแต่พอได้กินทำให้รู้สึกอาหารเสริมมันไม่ได้แย่อย่างที่คิดแต่พอเรากินตัวนี้เรามั่นใจได้มากขึ้นเลยเพราะว่าฟอนขายตรงนี้แล้วก็กินตรงนี้มา3ปีตัวนี้ค่ะเขาบริษัทเริ่มตั้งแต่แบบเล็กๆแล้วตอนนี้เหมือนขยายสินค้าค่ะหลายตัวเพิ่มขึ้นคือทำให้ฟอนเห็นว่าเอ้ย แบรนด์นี้มันมีคุณภาพแล้วก็น่าเชื่อถือเพราะว่าเขาสร้างหลายๆตัวออกมาแล้วเรากินเองก็ได้ผลจริงแล้วก็ธุรกิจเขาก็เติบโตเพิ่มขึ้นมีลูกเครือข่ายเพิ่มขึ้นด้วยจ้ะ